สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด พบกันก็จะมีความสุข รื่นเริงโชคดี เป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่านสบายสบาย โอ้โห เห็นแล้วขนลุกขนชันครับกับ พระพิมพ์แม่ย่ากรุเมืองบางขลังจังหวัด สุโขทัย พระเนื้อดินที่สุดยอดที่งดงาม และผม หยิบขึ้นมาอธิษฐานครั้งใดขนลุกขนชันปลื้มปีติจริงๆพระกุ เนื้อดินพิมพ์พระแม่ย่า กุเมืองบางขลังจังหวัดสุโขทัย งดงามถูกใจ ประทับใจมากๆปลื้มปีติจริงๆหยิบขึ้นมาอธิษฐานเมื่อไหร่ขนลุกขนชัน โอ้โหโอ้โห สุดยอดความศักดิ์สิทธิ์ครับ งดงามพระกุเนื้อดิน พิมพ์พระแม่ย่า เก่า มากทีเดียว ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ อาจารย์ชัยนฤทธิ์ คนดังใจดี บางปลาใครก็รู้จัก ที่สมุทรสาคร บางคนเรียกอาจารย์อ่อน บางคนเรียกอาจารย์ใหญ่ ผมเคยได้สัมภาษณ์อาจารย์ชัยนฤทธิ์ ใจดีมากมีอะไรบอกสอนแนะนำเป็นกันเองจริงๆและธรรมดาครับหลายคนหลายท่านถามว่าอยากได้พระเหมือน คุณบิ๊กแอ๊ด แนะนำเลยครับ ให้ทั้งเบอร์โทรให้ทั้งเพจของอาจารย์ ชัยนฤทธิ์คนดังใจดี ลองติดต่อดูนะครับ ได้พระได้ความรู้รุ่งเรืองโชคดี สมปรารถนาแน่ๆ นะครับอย่างบิ๊กแอ๊ด สมความปรารถนามาแล้ว อันนี้ก็ฝากเอาไว้ อันนี้ก็ฝากเอาไว้อาจารย์ชัยนฤทธิ์เนี่ย ใจดีจริงๆใจดีจริงๆมีประสบการณ์มากมายและมีความรู้ สะสมพระ ต่างๆมาไม่ต่ำกว่า30 ปี และเป็นกันเองมากๆนะครับ ก็เรื่องของพระพิมพ์แม่ย่าองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์อย่างไร ลองไปฟังดูนะครับ ลองไปฟังดูอาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าจิตใจของโยมมีความศรัทธาตั้งมั่น โยมก็จะพบกับปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์เป็นที่ประทับใจของโยม จากบารมีจากพุทธบารมีของพระของฉันนั่นเอง ถ้าจิตของโยมมีความศรัทธาตั้งมั่นบูชา ก็จะพบกับปาฏิหาริย์เรืองฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ประจักษ์ชื่นใจกับโยมในการได้บูชาพระของฉันนั่นเองจำไว้นะโยมนะ ขอให้โยมไม่ลืมคำสอน เป็นคนดี มีศีลมีธรรม มีความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนาครูบาอาจารย์คุณบิดามารดาคำอธิษฐานยิ่งสำเร็จยิ่งสมความปรารถนาอย่างรวดเร็วแน่นอนโยม พระเนื้อดินที่สุดยอดที่งดงาม และผมหยิบขึ้นมาอธิษฐานครั้งใดขนลุกขนชันปลื้มปีติจริงๆพระกุเนื้อดินพิมพ์พระแม่ย่ากุเมืองบางขลังจังหวัดสุโขทัยงดงามถูกใจประทับใจมากๆปลื้มปีติจริงๆหยิบขึ้นมาอธิษฐานเมื่อไหร่ขนลุกขนชันโอ้โหโอ้โหสุดยอดความศักดิ์สิทธิ์ครับงดงามพระกุเนื้อดิน เรื่องราวความเป็นสิริเป็นมงคลโชคดีต่างๆต่างประสบความสำเร็จมากมาย โชคดีเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมเป็นที่ประจักษ์กันมานานเป็นที่ประจักษ์กันมาแบบมีประสบการณ์มาหลายครั้งหลายครั้งครับ